ใส่ด้วยจ้ะ อืมอืม อืมโอ้ยแซ่บทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อืม สวัสดีจ้ามาพ้อกับ Sao Jiw อีกแล้วจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ Sao Jiw พาพี่น้องมากิน หมกหม้อเห็ดจ้ะพี่น้องใส่หมูสับสามชั้นเออบ่แม่นหมูสับหมูสามชั้นพี่น้อง หมกเห็ดล่ะพี่น้องเนาะก็คือจังหมกหน่อไม้ซั่นล่ะพี่น้องเบิ่งแต่รอบนี้มีแต่เห็ดจ้ามีเห็ดเห็ดเข็มแล้วก็เห็ดเอ็น เห็ดสนบ่นี่ พี่น้องเบิ่งควันใส่ หมูสามชั้นผักมีแค่นี้แหละพี่น้องผักชีลาว สลัดแล้วก็มะระมื้อนี้มีมะระไอ้ขี้นกบ่มีมีแต่มะระจีนจ้ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งแล้วบ่มีเพิ่นว่ามามื้ออื่นมา มาเด้อฟังไทยฟังลาวและฟังยุโรปจ้ะพี่น้องก่อนที่จะรับชมคลิป Sao Jiw ฝากนำแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Sao Jiw นำเด้อจ้ะพี่น้องเนาะนี่จ้าข้าวเหนียวอยู่หม้องนี้พี่น้องเนาะ เสร็จนำกันมาเด้อ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆหมกเห็ด ก็เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้อืม อืมคำแรก พี่น้องเอา หมูสามชั้น อืม แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ผักชีลาว บ่มีผักก็จะกินใส่กับหยังพี่น้องเนาะ อืม อืมหอม มาแล้ว แซ่บคือเก่า อืม ข้าวก็ฮ้อน หมกก็ฮ้อนข้าวคักๆมื้อนี้ อืม มาละ อืม มีผักอีตู ใส่ด้วยจ้ะ อืม มันอยากกินหมกเห็ด หน่อไม้ก็มีอยู่ บ่ใส่ ย้านพี่น้องเบื่อ <coughs> ก็เลยหมกเห็ด มีสองอย่างละเห็ดพี่น้อง เห็ดเข็มกับเห็ดสนคันเว้าถึงเยอรมันก็เอิ้นเห็ดสนเนาะ เห็ดสันขาวกับ คำว่าบ่ผิดนะคำว่าผิดก็ขออภัย เรื่องเห็ดนี่บ่ฮู้เลย ฮู้แต่เห็ดผึ้ง <laughs> โอ้ยแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อืม อืม หมูสามชั้น อืม พี่น้อง ดีนะบ่ตกลงพื้น น้ำมันก็เริ่มใส่น้ำ หิวหลาย หิวหลายมือสั่นพี่น้อง กินบ่สุภาพขออภัย บ่ใส่มือบ่แซ่บนะ อืม อืม แซ่บ เห็ด อืม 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 โอ้ยความร้อน อืม แซ่บ มันคือแซ่บแท้ อืม อืม แซ่บพี่น้อง มันหอมอันนี้แหละใบแมงลักแหละพี่น้องเอ้ย อืม ตัวอืม ข้าวเหนียว อืม อืม ปลาขึ้นเลย ผักชีลาว อืม แซ่บเนาะ อืม อืม ให้ชน แซ่บ ผักก็มีบ่หลายแต่พี่น้องเอ้ยมีแค่นี้แหละผัก อยู่เมืองนอก แซ่บ เห็ดหม้อหนึ่ง พี่น้องกินผู้เดียวคือเก่า จู คนเฮากินแหละพออิ่มพี่น้องนะ ไม่รู้ไร แซ่บ อืม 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 แซ่บ อืม กระดูกอ่อน โอเคพี่น้อง สั่นคลิปนี้แค่นี้จ้ามาพ้อกันคลิปหน้าจ้าว่า Sao Jiw จะมีหยังมาสู่พี่น้องกินอีกจ้าสั่นคลิปนี้แค่นี้จ้าบ๊ายบาย